พี่น้องคริสเตียนที่รัก ในยุคโลกาภิวัตน์ที่กระแสโลกไหลเชี่ยว และท้าทายความเชื่อของเรา การกลับไปใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ย่อมเป็นเสาหลักเสมอ พระธรรมสุภาษิตบทที่ หก ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า เป็นข้อความที่เตือนใจและตักเตือนเราอย่างชัดเจนและจริงจัง ถึง เจ็ด สิ่งที่พระยาเวห์ทรงเกลียดชัง ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการดำเนินชีวิตที่เหินห่างจากพระประสงค์ของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ สุภาษิตบทที่ หก ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า ฉบับมาตรฐาน ที เอช เอส วี หนึ่งหนึ่ง มี หก สิ่ง ซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มี เจ็ด สิ่ง ซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ หนึ่ง ดวงตาโอหัง ดวงตายะโส สอง ลิ้นมุสา และ สาม มือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ สี่ ใจที่คิดแผนเลวร้าย ห้า เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว หก พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และ เจ็ด คนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง พี่น้องที่รัก รายการสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังนี้ ไม่ได้เป็นเพียงรายการข้อห้ามโบราณ แต่เป็นหลักการนิรันดร์ที่ผูกพันกับพระลักษณะอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นภาพสะท้อนของการไม่ยอมจำนนต่ออำนาจและพระวจนะของพระองค์ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตดูหมิ่นพระวจนะในปัจจุบัน หนึ่ง ดวงตาโอหัง ความหยิ่งยโส การตักเตือน ในยุคที่มนุษย์ยกย่องความสำเร็จทางโลกและสติปัญญาของตนเอง คริสเตียนจำนวนไม่น้อยมีความหยิ่งยโสในตนเอง ปฏิเสธที่จะถูกสั่งสอนด้วยพระวจนะ และคิดว่าตนเองสามารถตัดสินใจถูก ผิด ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้า ความหยิ่งนี้เป็นการดูหมิ่นพระสิริของพระองค์อย่างร้ายแรง ดูในสุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบหก บุคคลที่รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตของตน บุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะก็จะถึงตาย สอง ลิ้นมุสา และ หก พยานเท็จ การตักเตือนในโลกของข้อมูลข่าวสารเท็จ และการสื่อสารที่รวดเร็ว การพูดโกหก การบิดเบือนความจริง หรือการเป็นพยานเท็จ ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ถือเป็นบาปที่พระเจ้าทรงเกลียด เพราะมันทำลายความไว้วางใจ และความจริง ซึ่งเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทั้งกับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ดูในยอห์นบทที่ แปด ข้อ สี่สิบสี่ ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกาล และมิได้ตั้งอยู่ในสัจจะ เพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จ มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสา และเป็นพ่อของการมุสา สาม มือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ และ สี่ ใจที่คิดแผนเลวร้าย การตักเตือน แม้คริสเตียนส่วนใหญ่จะไม่ลงมือฆ่าใคร แต่การเข่นฆ่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสังหารทางกาย แต่รวมถึงการทำลายชื่อเสียง การทำลายความสัมพันธ์ และการใช้ความคิดเพื่อวางแผนทำร้ายผู้อื่น รวมถึงการซุบซิบนินทา สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำตรงข้ามกับความรักที่พระคริสต์ทรงสอน ดูในโรม บทที่ แปด ข้อ สิบสาม ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เพราะว่าถ้าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนังแล้ว ท่านทั้งหลายจะต้องตาย แต่ถ้าโดยฝ่ายวิญญาณ ท่านทั้งหลายได้ทำลายการของฝ่ายกายเสียท่านทั้งหลายจะดำรงชีวิตได้ ห้า เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว การตักเตือน ยุคนี้เต็มไปด้วยโอกาสและสิ่งล่องลอยมากมาย ผ่านสื่อดิจิตอลและวัฒนธรรมใหม่ คริสเตียนต้องตระหนักว่าการรีบวิ่งไปหาความบันเทิง หรือการกระทำที่รู้ว่าเป็นบาป คือการแสดงออกถึงความไม่แยแสต่อพระวจนะของพระเจ้า เราต้องหยุดและถามตนเองว่า เรากำลังวิ่งไปในทิศทางใด ดูในมาลาคี บทที่ สอง ข้อ เก้า ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นเราจึงกระทำให้เจ้าเป็นที่ดูหมิ่นและเหยียดหยามต่อหน้าประชาชนทั้งปวง ให้สมกับที่เจ้ามิได้รักษาบรรดาวิถีทางของเรา แต่ได้แสดงอคติในการสั่งสอนของเจ้า เจ็ด คนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง การตักเตือน สิ่งนี้ร้ายแรงที่สุด เพราะเป็นการทำลายความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระกายของพระคริสต์ คริสตจักร การชอบก่อให้เกิดความแตกแยก ความขัดแย้ง และความไม่ลงรอยกัน เป็นการกระทำที่ขัดขวางพันธกิจของพระเจ้า และแสดงถึงความไม่รักพี่น้องอย่างแท้จริง ดูในกาลาเทีย บทที่ ห้า ข้อ สิบห้า ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แต่ถ้าท่านกัดและกินเนื้อกันเอง จงระวังให้ดี เกรงว่าจะย่อยยับไปตามๆกัน บทสรุปและการท้าทายให้กลับใจ พี่น้องครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังทั้งเจ็ดประการนี้ เป็นบาปที่สามารถทำลายชีวิตคริสเตียนทุกคนได้ หากเราปล่อยให้ชีวิตของเรามีร่องรอยการดูหมิ่นพระวจนะ เราก็กำลังเสี่ยงต่อการเป็นผู้ที่กระทำสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ การท้าทายให้กลับใจ พี่น้องที่รัก จงหยุดวิ่งไปสู่ความชั่วร้ายนี้ จงถ่อมใจลงต่อหน้าพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ สารภาพดวงตาที่หยิ่งยโส ลิ้นที่มุสา และใจที่คิดชั่ว อธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สำรวจและเปลี่ยนแปลงส่วนลึกในชีวิตของเรา และกลับมาใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก และความจริงตามที่พระคริสต์ทรงตรัสสั่งสอน จงเลือกพระคริสต์และพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ เพื่อชีวิตของเราจะไม่เป็นที่น่าเกลียดน่าชังในพระเนตรของพระเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพร และขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ